สวัสดีครับ แปลงนี้มีปัญหาคือจะลุ่มๆดอนๆนะครับ บางแอ่ง บางแอ่งลึก บางแอ่งตื้นนะครับ และน้ำท่วมขังทั้งแปลงและแปลงนี้ทำงานยากมาก ก็หลังจาก ได้แปลงนี้มาก็จัดการ บูรณะนะปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะครับ ก็ เท่าที่ดูเนี่ยขนาดปรับขนาดนี้นะ ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วดูเหมือนจะเสมอนะ แต่เชื่อไหมว่าข้างบนน่ะ ข้างบนนู้นเลยนะ ฝั่งนู้นเลยนะ กับฝั่งเนี้ย นะ ความสูงต่ำห่างกันประมาณสองเมตร นะฮะ อันนี้คือสภาพที่เราได้ปรับที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับ หมุนรอบตัวเราก็จะเห็นภาพ นะฮะ อ่านี่คือสระน้ำ นะครับ ที่เราได้ขุด นะครับ ก็คือสระเนี่ยเราจะขุด สองลูก นะครับ นะสองลูกแล้วก็ พร้อมมี อ่า เขาเรียกว่าคลองไส้ไก่ ด้านข้างนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้รับน้ำจากข้างนอกมาเนี่ย ก็คือลงสระเลย จะได้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังที่อยู่ในแปลงนะครับ วันนี้เราเข้ามาในแปลงแล้วนะวันนี้วันนี้ไล่ผมนะครับไล่ไล่ผมเองวันนี้หยอดข้าวโพดจากเมื่อวานนี้ที่ที่เราทำคลิปที่ว่าเรื่องของการคลุกเมล็ดพันธุ์เนาะ อ่าคลุกคลุกยากันหนอนเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็มาลงแปลงแล้วนะฮะก็วันนี้เราใช้ปุ๋ยอะไรบ้างหลักๆเนี่ย ใช้เต็มแม็กเป็นวัตถุดิบหลักของปุ๋ยนะฮะอัตราการใช้ปุ๋ยของวันนี้ก็ เดี๋ยวถามถามทีมงานดีกว่าอันนี้เดี๋ยวแนะนำทีมงานก่อนอันนี้ทีมงานหยอดนะนะ นักเงียมนะฮะทีมงานหน่วยประคองนะฮะ อันนี้เราหยอดไร่ละประมาณกี่โลครับ
มันก็น่าจะสามโลครึ่งกว่าๆมันประมาณสามโลเจ็ดสามโลแปดอะไรเงี้ย
นะหยอด หยอดประมาณไร่สามโลเจ็ดสามโลแปดแล้วก็ปุ๋ยลงประมาณไร่ละสามสิบกิโลได้เนาะเบอร์โทรศัพท์อะไรเอ่ย
ได้ ศูนย์แปดเจ็ด
อ่าศูนย์แปด
หนึ่งเก้าห้าห้าสี่สี่แปดครับ
ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งเก้าห้าห้าสี่สี่แปดหรือว่าอีกฉายาหนึ่งอะไรนะทีมอะไรนะ
อาร์ตหูชา
อาร์ตหูชานะ
ไม่กวางเบอร์อะไรไม่รู้
นะอ่ะโอเคสรุปแปลงนี้หยอดกันสามโลห้าถึงสามโลแปดปุ๋ยใส่ไร่ละสามสิบกิโลกรัมนะครับ อัตราการงอกเดี๋ยวดูกันนะครับ แล้วก็อันนี้คือเดี๋ยวดูข้าวโพดแปลงนี้หยอด สามพัน เนาะจะมีหยอด เจ็ดสามสองแปด หกแปดสี่แปด และหกสองห้าสามก็เดี๋ยวมาซูมดูไอ้นี่ได้เลยเนี่ยข้าวโพดที่เราคลุก คลุกฟอร์เดนซ่าดูโอไว้แล้วนะครับนะฮะอันนี้เราคลุกฟอร์เดนซ่าดูโอไว้แล้วนะครับก็คือกันหนอนกันได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะฮะไม่ใช่หนอนอย่างเดียวนะกันพวกเพลี้ยได้ด้วยนะนะครับ เต็มแม็กถ้าเกิดว่าเคยไปดูในคลิปเก่าๆ ถ้าย้อนดูเนี่ย ผมจะใช้เต็มแม็กกับอ้อยเนาะก็ใช้ลูกหนึ่งเนี่ยถุงหนึ่งเนี่ยสิบห้ากิโลต่ออ้อยหนึ่งไร่ แต่ถ้าเป็นข้าวโพดเนี่ย เราใช้รองพื้นนะฮะรองพื้น แค่ประมาณครึ่งครึ่งกระสอบต่อไร่ บวกกับปุ๋ยเคมีตัวไหนก็ได้นะครับ อันนี้ประโยชน์ของของเต็มแม็กเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของความคงทนนะครับ พอข้าวโพดขึ้นมาแล้วเนี่ย เต็มแม็กเนี่ยจะช่วยเรื่องเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวซับปุ๋ยตัวหนึ่งแล้วก็ค่อยปล่อย เท่ากับว่า เมื่อรากเนี่ยเกาะบริเวณเต็มแม็กหรือบริเวณปุ๋ยที่ผสมเต็มแม็กแล้วเนี่ยจะทำให้รากเนี่ยมันมีความทนต่อภาวะแล้งนั้นมันจะมีอาการยืนยืนต้นน่ะ สามารถทนแล้งได้มากกว่าปกติ การใช้เต็มแม็กช่วยเนี่ยจะช่วยเรื่องของระบบรากที่ข้าวโพด ถ้าเขาเขารากข้าวโพดเนี่ยไปโดนปุ๋ยเต็มแม็กเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะมีความทนทานนะต่อภาวะอากาศที่แรงมากกว่าเนาะแล้วก็ผสมง่ายไม่ต้องไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ปุ๋ยเคมีปกติก็ สูตรถูกๆก็ได้ สิบหก แปด แปด ก็ได้ สิบแปด แปด แปด ก็ได้ สิบ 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 ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครคิดว่าแบบ เฮ้ยอยากจะลงทุนนะน้ำเยอะนะเรามีน้ำให้ก็สัก สิบห้า สาม ตัวหรือ สิบหก สาม ตัวได้ครับนะอัตราการใช้ก็ สัก สิบห้า กิโลถึง ยี่สิบห้า กิโลต่อไร่นะขึ้นอยู่กับว่าเราหยอดหนาขนาดไหน ถ้าเราหยอดหนามากเนี่ยปุ๋ยก็ต้องใช้เยอะ ถ้าเราหยอดบางปุ๋ยก็ใช้น้อยหน่อยเนาะตามนั้นบางคนก็ประมาณสัก สามโล สามโลห้า สี่โลอะไรเงี้ยแล้วก็ไล่ ปริมาณปุ๋ยไป แต่เต็มแม็กก็ยังใช้อัตราเดิมคือครึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่นะครับโอเคครับสำหรับเต็มแม็ก